ราคาทองยังร่วงต่ออีกนะครับ ตอนนี้คือช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกแปด ทองคำไทยปรับลดลงมาแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ รูปพรรณขายออกบาทละ หกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ร่วงหลุด สี่พันหนึ่งร้อย ก็เดินหน้าลงต่อครับ แล้วช่วงเย็นนี้กำลังทดสอบ สี่พันสามสิบ เหรียญอยู่ หลังจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและจีน สามารถบรรลุข้อตกลงการค้าเบื้องต้นได้ และรอให้สองผู้นำคือทรัมป์ของสหรัฐและสีจิ้นผิงของจีน ลงนามร่วมกันในวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกแปด นี้ และทรัมป์ก็ออกมายืนยัน ระหว่างนั่งเครื่องบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย มั่นใจเลยว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับจีนได้ครับ ก็ยิ่งกดราคาทองคำตลาดโลกให้ร่วงมาต่ออีกนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะพอดีครับ ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมที่ทรัมป์กับสีจิ้นผิงจะหารือ และลงนามข้อตกลงการค้ากันนั้น ช่วงตีหนึ่งจะประเดิมด้วยผลการประชุมของเฟดก่อนเลยครับ ว่าธนาคารกลางสหรัฐ แนวโน้มตอนนี้ที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้คือลดดอกเบี้ยแน่แต่ทีนี้ช่วงการประชุมส่งท้ายปี หกแปด ที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม จะลดต่อหรือเปล่าและแนวโน้มปีหน้าเป็นยังไง ก็ต้องรอประธานเฟดเจอโรมพาวเวลแถลงต่อด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ ทองเนี่ยมันจะมีการย่อตัวลงมาลึกขนาดไหน ก่อนที่จะมีการฟื้นตัว แล้วยังมีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่ หรือถึงขนาดกลับตัวแล้ว บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ